ปลัดจังหวัดมหาสารคามนำทีมออกตรวจอำเภอหน้าด่าน และจุดผ่อนปรนตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 เพื่อประเมินมาตรการเตรียมความพร้อมการผ่อนปรนระยะที่ 2 ค่ะ นายนราธรสอนประสิทธิ์ปลัดจังหวัดมหาสารคามและคณะ ซึ่งประกอบไปด้วย ป้องกันจังหวัดผอ.ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ผู้แทนสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด และผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัด ลงพื้นที่ออกตรวจตามข้อกำหนดตามความในมาตรการ 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 6 ตามมาตรการผ่อนปรน 6 ประเภทได้แก่ ตลาดสด ร้านอาหาร กิจการค้าปลีกค้าส่ง กีฬา ร้านเสริมสวย ร้านตัดผม ร้านตัดขนสัตว์ ในพื้นที่อำเภอกุดรังและอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ เพื่อติดตามมาตรการป้องกันเพื่อความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งภายหลังจากการลงพื้นที่ในร้านค้าปลีกค้าส่งขนาดย่อม มีการควบคุมทางเข้าออก จัดให้มีการวัดอุณหภูมิร่างกายผู้ใช้บริการ มีการเว้นระยะห่างในการเลือกซื้อสินค้าและชำระราคา ทำความสะอาดพื้น ผู้ประกอบการผู้ใช้บริการสวมหน้ากากอนามัย มีจุดบริการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล ร้านเสริมสวยเปิดให้บริการเฉพาะตัดผมและซอยผม โดยมีการกำหนดเวลาไม่เกิน 2 ชั่วโมงต่อคน ในส่วนห้างสรรพสินค้ามีการจัดทางเข้าออกชัดเจน มีแอลกอฮอล์ล้างมือ พนักงานทุกคนสวมหน้ากากอนามัย มีระบบคัดกรองวัดไข้คนเข้าออก มีการเว้นระยะห่าง อากาศถ่ายเทสะดวก โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการในพื้นที่เป็นอย่างดีค่ะ